วันที่ สามสิบ กันยายน นายชัยวัชรงค์โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดเผยว่านายเศรษฐาทวีสิน นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง ขอบคุณกระแสตอบรับวีซ่าฟรีชั่วคราว โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเผยนายกรัฐมนตรีทวิตเตอร์กรณีรายงานของ ซี เอ็น เอ็น ล่าสุดเรื่องพี่น้องชาวจีนตอบรับนโยบายวีซ่าฟรีชั่วคราวของรัฐบาลไทย นายกรัฐมนตรีรู้สึกดีใจแทนที่ประชาชนและผู้ประกอบการไทยเป็นอย่างยิ่งครับ เพราะชาวจีนตัดสินใจมาเที่ยวเมืองไทยมากขึ้น โดยข้อมูลจากเว็บไซต์ให้บริการท่องเที่ยวที่ใหญ่ที่สุดของจีน ซีทริป รายงานว่าช่วงสัปดาห์วันหยุดยาวของจีนปีนี้นักท่องเที่ยวจีนได้จองทัวร์ไปเที่ยวต่างประเทศเพิ่มขึ้นถึง ยี่สิบ เท่าเมื่อเทียบกับปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยหนึ่งในจุดหมายปลายทางยอดนิยมคือไทยและยอดจองโรงแรมในไทยมากขึ้นถึง หกพันสองร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับปีที่แล้ว โดยนายกรัฐมนตรีระบุว่าประเทศไทยยินดีมากที่ได้ต้อนรับพี่น้องชาวจีนทุกคนครับ ประเทศเรามีทะเลที่สวยงามอาหารไทยที่หลายหลาก หวังว่าทุกท่านจะท่องเที่ยวอย่างปลอดภัยและประทับใจครับ โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเชื่อว่านโยบายวีซ่าฟรีของรัฐบาลจะมีส่วนกระตุ้นเศรษฐกิจเพิ่มความสามารถด้านการจัดการการท่องเที่ยวของไทยให้ดีขึ้น โดยความปลอดภัยนักท่องเที่ยวต้องมาที่หนึ่ง เป็นการเพิ่มชื่อเสียงความเป็นเจ้าบ้านที่ดีของไทย และส่งผลต่อเศรษฐกิจไทยเพื่อพี่น้องทุกคน